ต่อไปเนี่ย ฉันจะพิสูจน์นาย ถ้านายอยากเข้าแก๊งฉันเนี่ย นายก็ต้องรู้ว่าฉันชอบอะไร นายรู้ไหมว่าฉันชอบฟังเพลงอะไร
BB BUSbecauseofyouishine ซิงเกิลที่ 2 อัลบั้มที่ 2 1 เดือน
มึงควรอยู่จอสี่เหลี่ยมข้างล่าง
อย่าไปยอมพี่ ต่อไป ถามอีก
แล้วฉันชอบรายการอะไร
Buzzing Japan 1 ทุ่มตรงวันพฤหัสทางช่อง BUSbecauseofyouishine สีดำ
ยอด ไอเดี้ยง แกรู้ไหม ว่าฉันชอบเพลงอะไร
ไม่รู้
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
เฮ้ย
น้องมันรู้จักกันปะเนี่ย
รู้
รู้เหรอ
ไม่รู้ ถือว่ามันใช้ได้ ลูกพี่ เอาไงต่อดี
นายมาคุยกับฉันสิจะไปไหนอีกอะ
เฮ้ย
ไปไหน
ลูกพี่อย่าไปยอม
อยากคุยด้วยเหรอ
โหดจริงด้วยอ่ะโหด
อุ้ยโหดอ่ะโหดอ่ะ
มัน
อ่ะ
โหดอ่ะ
มีเพลงเด็ดที่พี่ต้องถามมัน ให้มันต่อให้ได้
อ๋อ อยากกระซุบกระซิบ
กระซุบกระซิบ
อยากกระซุบกระซิบ
กระซุบกระซิบคืออะไร ลูกพี่ กระซุบกระซิบคืออะไร
กระซิบเนี่ย
อ๋อกระซิบ
แต่มีกระซุบมา
ใช่
กระซุบมาโอเค
อยากกระซุบกระซิบ
อย่าลีลงลีลาถามมงถามมาได้แล้ว
ไปต่อลูกพี่
นี
เฮ้ย
่
นี่
เจนซี
ฉันจะถามนายว่า ต่อไปเนี่ย ถ้าฉันพูดอะไรเนี่ย นายต้องตอบให้ได้ คิดว่าทำได้หรือเปล่า
ทำได้
เฮ้ยทำได้ไงวะ มา อ้ายเป็นคนพามา
เขาเป็นคนพาไป
ปะเฮ้ย
เฮ้ย
ลูกพี่
อุ้ยโหช็อตอาจารย์นุ้ย
เป็นไปได้ยังไง
ยาก
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดเดียวลูกพี่ ไปต่อไปต่อ
สมน้ำหน้าหัวใจ
เจ้าของคักเดย์
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยระวังยอกลูกระวังยอกระวังยอกด้วยลูก
ใครสอนลูกพี่ช็อตแบบนี้วะเนี่ย
เหล้ายาปลาปิ้ง
อ้ายก็เป็นคนเปย์
เอ้า อันนี้ไม่ช็อตเหรอ
ไม่ช็อตเราเหรอเราจะช็อต
แล้วแต่ลมมันจริงๆ
นึกจะนิ่งก็นิ่ง
อย่าช็อตแรงเนื้อหล่นหมดแล้ว
คำสุดท้ายไม่มีทางรู้แน่นอนไม่มีทาง ยังมาถึงเจ้าเท
หัวใจพังมุน
อายเป็นคนพามา เขาเป็นคนไปส่งผู้จกเงินในถงกับแม่นอายนี่เดแต่งโตออกบ้านว่ายังรออย่างเทพว่าสภาพเซเว สายเปชื่อบอ
เอาน้องสาวเข้าใจไหมน้องรู้เปล่าพี่คนตายคนตายนะจริงใจพี่เป้มดตอนจะกินไรอย่าฟื้นนี่น้องสาวน้องเล่นไปกับน้องบ่าวใส่ถึงทำพันนี้น้องเอาแล้วล้าวนี่
อายเป็นคนพามาเขาเป็นคนพาไปสมน้ำหน้าหัวใจเจ้าของหักเดเรายาป่าปิ่งอายก็เป็นคนเป ถึกเจ้าเทหัวใจพังมุนอายเป็นคนพามาเขาเป็นคนไปส่งผู้จมเงินในถงกับแม่นอายนี่เดแต่งโตออกบ้านว่ายังรอยังเทเพื่อสภาพเซเว่นสายเปชื่อบอ
เป็นปีเป็นคุย
ว้าว เฮ้ยนี่รู้ทันกันจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ลงตัวปีเลย
เข้ากันอ่ะ
เข้ากันมากเลย
ลูกพี่
สุดยอดเนาะ
ตัดสินใจเลยเอาไง
ใช้ได้
เดินไปไหนอีกอะ
เด็ดขาดหน่อยลูกพี่
เฮ้ย
คืออะไรต้องพูดผมไม่เข้าใจ
ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย ผมไม่รับเข้าแก๊งนะ ถือว่านายผ่าน ฉันรับนายเข้าแก๊ง
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ที่ช่องAsokMontriของเรานะครับ
และไปดูคลิปอื่นได้ตรงนี้เล
เย
ย
้